สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของดรนิวหรือว่าดรสุพนัสอภิญญานะครับได้เขียนข้อความเอาไว้บน Facebook ระบุว่าตั๋วส้มเท่ากับตั๋วเส้นสายข้ามหัวคนทำงานแฮชแท็กคนไม่เท่ากันแฮชแท็กให้มันจบที่รุ่นเราธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรู้สึกคุ้นๆกับตั๋วส้มบ้างไหมเอ่ยไปแจกใครไว้นะครับคนสนิทของประธานคณะก้าวหน้ากลายมาเป็นตัวแทนผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสจากพรรคก้าวไกลได้อย่างไร พรรคก้าวไกลเป็นของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจใช่หรือไม่นายธนาธรเคยเห็นอกเห็นใจคนทำงานที่เขาลงพื้นที่อยู่บ้างหรือเปล่าแบบนี้พอจะเรียกว่า เผด็จการชนชั้นศักดินาส้มเน่าได้ไหมครับ จนต่อมาเนี่ยมีคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเส้นสายภายในพรรคก้าวไกลระบุว่าใครคือผู้มีอิทธิพลในพรรคใครคือเจ้าของเงินใครคือคนสั่งแล้วคนอื่นห้ามขัด ชัดแจ้งแจ่มแจ๋มานานแล้วพร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่าใครคือผู้มีอิทธิพลครอบงำพรรคนี้ทั้งนี้เมื่อย้อนไปดูการตั้งข้อสังเกตของกองเชียร์พรรคก้าวไกลในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์เริ่มเสียงแตกวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่นายพิธาเนี่ยหนีโหวตสภารวมๆแล้วมากถึงสี่ครั้งนอกจากจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วยังเป็นการหักล้างพวกเดียวกันเองหรือไม่จนถึงขั้นว่าพวกกลุ่มม็อบสามนิ้วเนี่ยเตรียมจะแบนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศด้วยว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปอาจจะไม่มีหัวหน้าพรรคที่ชื่อพิธาอีกแล้วนะครับ นอกจากนี้ท่ามกลางข่าวลือว่าพรรคก้าวไกลกำลังเสียงแตกนั้นเนี่ยก็มีรอยร้าวลึกๆในพรรคท่าทีของนายพิธาเองก็เปลี่ยนไปเช่นกันดูมีบทบาทน้อยลงจนกองเชียร์ก้าวไกลรายหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าพิธาอาจจะเบื่อที่มีใครบางคนคอยกดปุ่มสั่งให้ทำงานแล้วก็เป็นไปได้เรียกกันว่าเป็นอาการถอดใจก็ว่าได้อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้คงจะต้องตามกันต่อภายหลังจากที่พรรคก้าวไกลดึงตัวผู้สมัครสสคนใหม่เข้ามาร่วมงานด้วยนั้นจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รอยร้าวชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยหรือไม่แน่นอนครับประเด็นที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าความละม้ายคล้ายคลึงกันของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยซึ่งทั้งสองพรรคนั้นเป็นพรรค ใหม่ของอดีต พรรคการเมืองที่ถูกยุบคือถ้าพรรคเพื่อไทยนั้นมาจากไทยรักไทยเดิมส่วน แล้วก็ พลังประชาชนส่วน พรรคก้าวไกลนั้นก็มาจากพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปนะครับแล้วก็สิ่งที่สังเกตเห็นได้เนี่ยว่าทั้งสองพรรคนั้น มีนายทุนทางการเมืองหรือไม่เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย สิ่งที่บรรดาสมาชิกพรรคแล้วก็บรรดากองเชียร์นั้นกำลังตั้งข้อสังเกตเนี่ยว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นเนี่ยเริ่มที่จะถอดใจแล้วถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยนะครับตอนที่ศาลยุบพรรคอนาคตใหม่ก็มีการพูดถึงประเด็นที่นายธนาธรนั้นเนี่ยให้พรรคกู้ยืมเงินเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทซึ่งอาจก่อให้เกิดการครอบงำพรรควันนี้เนี่ยก็ เห็นชัดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับว่าจากการตั้งข้อสังเกตบรรดากองเชียร์และโลกออนไลน์นั้นเนี่ยเอ๊ะหรือว่าจากเหตุตรงนั้นเนี่ยนำมาซึ่งปัจจุบันนี้มีคนครอบงำพรรคก้าวไกลด้วยหรือไม่นะครับเราไม่อาจจะทราบได้แต่ว่าโลกออนไลน์นั้นเริ่มที่จะตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ สิ่งที่น่าสังเกตว่าช่วงหลังนั้นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นก็มีบทบาทในพรรคน้อยลงครับ